สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราเต้าหู้หมูสับนะคะ ดีจ้า น่ากินมากๆเลย ไปเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
การผัดนะคะก็ผัดเหมือนกะเพราทั่วๆไปนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงผัดกะเพราลงไปเลยจ้า เจียวให้หอมนะคะ ผัดกะเพราเต้าหู้หมูสับนะคะ เต้าหู้นะคะก็เหลือจากการที่นำมาต้มนะคะสมพรก็ยัดไส้ไม่หมด ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมาผัดกะเพรากับหมูสับนะคะ แล้วก็มีหมูที่ยัดไส้เหลือปนกันไปนะคะนำมาผัดกะเพรา นี่จ้า เครื่องแกงหอมแล้วนะคะ ใส่พริกอันนี้นะคะก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดง นี่นะคะ ใส่หมูเต้าหู้ แล้วก็หมูสับที่เตรียมไว้นะคะนำไปผัดรวมกันเลยค่ะ กลิ่นฉุนนะคะ เครื่องแกงผัดกะเพราแซ่บๆจ้า ผัดกะเพรานะคะก็เป็นเมนูที่หลายๆคนชอบทานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึก ขึ้นชื่อว่าผัดกะเพราก็จะแซ่บๆแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยจ้าที่วันนี้สมพรนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ง่ายมากเลย แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยนี่จ้า เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ ตัดความเผ็ดนะคะนี่จ้า หมูก็สุกแล้วนะคะ น้ำล้างครกค่ะ นี่นำมาใส่นะคะ ก็จะมีน้ำนิดหน่อยนะคะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยเมนูพื้นบ้านนะคะ ผัดกะเพราชิมรสเลยค่ะ ขาดเค็มนิดนึงนะคะ เติมไปหน่อยหนึ่งน้ำปลาค่ะ น่ากินนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่เราก็จะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จนะคะ ง่ายมากเลยแล้วก็น่ากินด้วย นี่จ้าผัดกะเพรา เต้าหู้หมูสับ นี่นะคะ ไปเลยค่ะตักใส่ชาม นี่เสร็จแล้วนะคะผัดกะเพรา กำลังร้อนๆเลยกินกับข้าวสวย ร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ เมนูพื้นบ้านอีกเมนูหนึ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้สมพรด้วยนะคะคลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ